ขอแนะนำ ChevroletCarbon สองพันยี่สิบหก การผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างสมรรถนะ นวัตกรรมและพลังอเมริกันที่แท้จริง ถูกสร้างใหม่เพื่อยุคไฟฟ้าโดยเฉพาะ ตั้งแต่แรกเห็นคาร์บอนไม่ได้เพียงแค่กระซิบ แต่มันคำรามด้วยสไตล์อันทรงพลังด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวตามหลักอากาศพลศาสตร์ ไฟหน้า แอล อี ดี เมทริกดีไซน์เฉียบคมและฝากระโปรง CarbonFiber ที่สะท้อนแสงอย่างมีมิติ รถคันนี้ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเคลื่อนไหว แม้ในขณะที่จอดนิ่งอยู่ก็ตามรูปลักษณ์ที่กว้างมั่นคงพร้อมโลโก้เชฟโรเลตแบบเรืองแสงด้านหน้า ช่วยเสริมความล้ำยุคได้อย่างโดดเด่น นี่คือวิวัฒนาการขั้นต่อไปของดีไซน์จากเชฟโรเลตอย่างแท้จริง เมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณจะได้สัมผัสบรรยากาศที่เหมือน ศูนย์บัญชาการ มากกว่าห้องโดยสารด้วยการตกแต่งภายในที่หรูหราหุ้มหนังพรีเมียม ผสมผสานกับลวดลาย CarbonFiber รีไซเคิลได้อย่างลงตัว หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบห้า นิ้วลอยเด่นอยู่กลางแผงคอนโซลมาพร้อมระบบผู้ช่วยอัจฉริยะรุ่นใหม่ของเชฟโรเลตและรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายจอแสดงผลดิจิทัลขนาด สิบสอง นิ้วหลังพวงมาลัยมีภาพกราฟิกคมชัด ปรับเปลี่ยนธีมตามโหมดการขับขี่ ตั้งแต่โหมด Eco ที่เรียบหรูไปจนถึงโหมดสปอร์ตที่เร้าใจเต็มอารมณ์ ส่วนพละกำลังนั้น หรือจะเรียกว่า ใต้พื้นรถ คาร์บอน สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังไฟฟ้าอัลเทียมรุ่นล่าสุดของเชฟโรเลตที่ให้กำลังสูงสุดถึง ห้าร้อยแปดสิบ แรงม้าพร้อมแรงบิดทันใจที่สามารถพุ่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาไม่ถึง สามจุดแปด วินาทีถึงจะทรงพลังขนาดนี้แต่ยังสามารถวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งและรองรับระบบชาร์จเร็วเพียง สิบห้า นาทีก็สามารถเพิ่มระยะทางได้ถึง สองร้อย กิโลเมตร เหมาะสุดๆสำหรับชีวิตประจำวัน ด้านการควบคุมเชฟโรเลตก็ไม่ลืมใส่ใจคาร์บอนมาพร้อมระบบช่วงล่างถุงลมแบบปรับระดับอัตโนมัติ ระบบกระจายแรงบิดอัจฉริยะและการกระจายน้ำหนักแบบเกือบสมบูรณ์เศษ ห้าสิบส่วนห้าสิบ ทำให้เข้าโค้งได้แม่นยำดังรถสปอร์ต แต่ยังคงความนุ่มนวลเหมือนซีดานหรู ในส่วนของรุ่นย่อยมีให้เลือกตั้งแต่รุ่นคาร์บอน อาร์ เอส คาร์บอน แอล ที และรุ่นท็อปสุดคาร์บอน เอส เอส Performance Edition ที่มาพร้อมดีไซน์ตกแต่งพิเศษด้วยเส้นสีแดง ระบบกันสะเทือนสปอร์ตและเบรก Brembo สมรรถนะสูง ราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน ดอลลาร์ ส่วนรุ่น เอส เอส เต็มพิกัดอยู่ที่ราว เจ็ดหมื่นสองพัน ดอลลาร์ ถือว่าอยู่ในระดับราคาที่สมดุลระหว่างรถไฟฟ้าพรีเมียมและซีดานสมรรถนะสูง ChevroletCarbon สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่มันคือ ถ้อยแถลงแห่งอนาคต มันพิสูจน์ให้เห็นว่ารถยนต์ไฟฟ้าสามารถทั้งเร้าใจ มีอารมณ์และกล้าแสดงตัวตนได้อย่างเต็มที่ นี่คือคำประกาศของเชฟโรเลตว่า อนาคตมาถึงแล้ว แอลมันหุ้มด้วย CarbonFiber ChevroletCarbon สองพันยี่สิบหก สมรรถนะแห่งพลังไฟฟ้า